ผมไม่อยากให้คุณมายุ่งกับกฐินนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากให้มายุ่งอ่ะ
แล้วมีสิทธิ์อะไรอ่ะ
ไหนนะมึงก่อนที่ไอ้จอร์ดนะมึงไอ้โฟกก่อน
ได้ได้ได้
ไอ้โฟกก่อนไอ้โฟกก่อนไอ้โฟกก่อน
ให้ขู่เลยไงนะเอาเราคุยก่อนเราคุยก่อนนะจะให้ทำไงแล้วจะแบบไหน แล้วแบบไหน
คู่กูอยากรู้กูอยากรู้
ขู่ใช่ไหม
เออ
ได้ได้ได้ครับได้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 
กูอยากรู้ว่าเด็กทำไง
โอเคนะขู่นะครับโอเคได้
เออเดี๋ยวกู ให้เดี๋ยวกูแกล้งกันช่วยแต่ว่ากูไม่ช่วย
ได้ครับได้ครับ
ไอ้เล่โฟกเลย
ต้องโทรศัพท์เรียกมาเลยมั้งเนี่ย
ไอเชียงไปตามแล้ว
นี่ลินอีธานมีอะไรให้ดูแหละอยู่โทนี่แป๊บนึง
บันเทิงอีกแล้ว
แม่ ไอชีถ้าคุณนอนตรงเนี้ยมันจะเด้งไปโฮมเลดไปวะ
ไหนอะ
นอน homeless มายัง
ยัง
ถ้ายังนอนได้
เอ้ยแต่ผมนอนนี่แล้วนอนนี่เสร็จแล้วไปนอน homeless
อะ warp มานี่
มันวิ่งไปไหนมันวะ
ไม่รู้อ่ะ
มีสลิงปะ
สลิงเหรอไม่มีเลยอยู่กับตัวต้องไปถาม
เฮ้ยนอนเตียงเดียวผมทำไมครับเนี่ย ฮะคุณ
ขอโทษนะคะกฐินนอนก่อนค่ะคุณโทนี่อย่าเข้าใจผิดนะคะ
ทำไมครับเนี่ย
คุณขอโทษนะคะกฐินนอนก่อน
คุณจะมานอนเตียงเดียวผมทำไมเนี่ยผมถามจริงเหอะ
อ๋อลืมไปว่าเตียงที่ homeless อ่ะมันไม่นุ่มเท่าเตียงที่บ้านใต้สินะ
คุณจะนอนเตียงเดียวผมทำไมเนี่ย
คุณ
โหคุณจะนอนอะไรกับผมขนาดนี้อ่ะปล่อยผมไม่เอา
อ้อนสุดๆเลยนะคะคุณโทนี่ค่ะอ้อนอีกค่ะอ้อนเยอะๆเลยค่ะ
อ้อนเฉพาะคุณได้ป่ะครับ
ได้อ้อนเยอะๆเลยค่ะอ้อนไว้นะคะอ้อนไว้นะคะ
อ้อนไว้นะฮะ ก็อ้อนอยู่นี่ไงฮะให้ผมไปอ้อนใครอ่ะนอกจากคุณ
ดีค่ะอ้อนกฐินไว้คนเดียวเลยนะคะ
จ้ะจ้ะอ้อนอยู่จ้ะ จะให้ผมไปอ้อนคนอื่นล่ะ อ้าวเงียบ สงสัยไม่
อ้อนแบบไหนเนี่ยคุณ
จะให้อ้อนแบบไหนล่ะครับ จะให้อ้อนแบบแฟน หรือจะให้อ้อนแบบคนรู้จัก
คุณกฐินไม่ได้หมายถึงอ้อนแบบนั้นน่ะอ้อนแบบอ้อนแบบอันนั้นน่ะ
อ๋อโทษที อ๋ออ๋ออ๋อ
แบบ แบบอ้อนโดนสนับแบบเนี้ย
อ๋อ
อ๋อกติอ๋อโทนี่อยากมีแฟนเป็นนักเรียนเหรออ๋อโทษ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 ครับอันนี้มาแซวเฉย
คุณแฟน
<laughs> ไอ้คนชื่อโฟกนี่คืออะไรอ่ะแฟนใหม่คุณเหรอ
น้องชอบกฐิน
หุย น้องชอบกระถินโอ้โหพูดไม่ได้
ใช่ก็คนมันสวยอ่ะ
วันนี้ลินคุณฟังกระถินพูดดิ
ค่ะ
น้องชอบกระถินก็พูดแบบนี้อะดูดิแล้วคนมันสวยอะดูดิบอกน้องโฟกชอบอะ ดูดิดูดิดูดิ ดูดิ
นี่ไงนอนด้วยกันสามคนแล้ว
ไม่มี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 ไม่นอนไม่นอนด้วยกันอยู่แล้วครับผมกับคุณดินกับคนนั่นอยู่แล้วคนรู้จักกันไม่นอนด้วยกันครับ คุณน่ะมานอนกับผม
กฐินน่ะมานอนก่อนเพราะกฐินน่ะเลือดน้อย
คุณนิรินดูดิคุณนิรินดูดิ คุณนิรินดูดิคุณนิรินดูดิ ดูดิดูดิ
นอนเลยค่ะนอนเลยค่ะ
แล้วเมื่อกี้คุณนิรินนอนบอกให้คุณนิรินลุกไปอีกโห จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ยคุณ
ยังไม่ได้บอกเลยกฐินบอกว่านอนด้วยกันสามคนแบบเนี้ย
คุณพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ยคุณพูดอ้อมๆอย่างนี้ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
คุณโทนี่ โทนี่
ไม่ถูกสุด
อะไรวะไอ้อาร์ต
เพื่อนมีความสุขนิดนึงก็ดีใจ
ๆ
คุณโทนี่เอาชนะคุณกฐินเหรอ
อะไรนะครับ
ใช่ค่ะ
อะไรนะฮะ
จะเอาชนะคุณกฐินเหรอ
โอ้ย ผมไม่ต้องแข่งหรอก
ทำไมอ่ะ
เขาชนะผมอยู่แล้วครับ
โอ้โห
แน่นอนตั้งแต่วันนั้นแล้วอะ
ไปดีกว่าหวาน
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
เกิน
เดี๋ยวคุณจะมาแต่อะไรขนาดนั้นเดี๋ยวผมพูดเล่น
เดี๋ยว
อะไรเนี่ยคุณอะไรเนี่ย
หวาน
เอา
ตั้งแต่วันนั้นแล้วที่กฐินต่อยชนะไงกฐินชนะคุณ
ไม่หรอกไม่เอา 644 เอาอันนี้ไปหน่อย
เออ ลา
ใช่
เอา
ลาลา
ชนะ
เอาชนะ
เดี๋ยวกฐินจะไปบอกให้เฮียปลดมือขวาออกไป
โอ้แต่เมื่อคืนคุณขอผมเป็นแฟนคุณนิรินรู้ยังอ่ะผมไม่บอกคุณนิรินกันเหรอ
คุณเป็นมือขวาใช่ไหม อย่ามั่วคุณโทนี่อย่ามั่วค่ะ
คุณนิริน
คือเฮียเป็นคนบอก
เขา
ว่าไง
ให้กฐิน
ขอผมเป็น
คะ
พูด
แฟนครับ เมื่อคืนอ่ะ
โอ้ย
จริงๆเขาขอผมจริงๆนะลองมาถามดิเอาเขาพูดหรือเปล่า
ไม่
<laughs>
เอาเอา
ไม่
เอาเอาเอาตอบเอาตอบตอบตอบคนอื่นดิคุณพูดหรือเปล่าคุณได้พูดคำนี้ออกมาหรือเปล่า
ใช่ กฐินพูดแต่ว่าเฮียเป็นคนสั่งให้กฐินพูด
แล้วแต่คุณพูดไหมคุณก็พูดหรือเปล่าว่าคุณ
พูดแต่ว่าเฮียเป็นคนบอก
ว่าพูดคุณพูดว่าอะไร คุณพูดว่าอะไร
เป็นแฟนกันไหม
เนี่ยเอาดิดูดิดูดิพูดอย่างไงเนี่ยดูดิ
เฮ้ยอะไรนะ
เนี่ยเป็นแฟนกันมาอีกแล้วคุณจะถามผมอะไรขนาดนั้น โอ้คุณ เดี๋ยวรอคนชื่อโฟกกลับมาก่อน นะครับ น้าอยู่ป่ะ
หืม
เมื่อคืนเขาขอผมเป็นแฟนครับนะ เขาพูด ของจริงครับนะอันนี้ผมไม่ได้ตั้งเรื่อง
พี่ ฟังกระถินก่อนค่ะ
ตอบตกลงเลยค่ะ
เฮียเฉินน่ะเป็นคนให้กระถินพูดทุกอย่างเขาบังคับกฐินพูด
แต่คุณพูดว่าอะไรแต่คุณพูดว่าอะไรอ้าวเมื่อคืนคุณพูดว่าอะไรไหนพูดให้น้าฟังสิให้น้าผมฟังหน่อย คุณพูดว่าอะไร
เออ
เพื่ออะไรครับ
เฮียเฉินบอกให้กระถินพูดว่าเป็นแฟนอะไรนั่นแหละคุณ
คุณพูดว่าอะไร <laughs>
พูดว่าอะไรนะคะไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ไม่ได้เห็นไหมคุณพูดชัดสิ ไหนคุณพูดสิอ้าว
เป็นอะไรไหม
อะไร คุณพูดว่าอะไรเอาเมื่อคืนคุณพูดว่าอะไร
เป็นแฟนกันไหม
เนี่ยดูดิเขาผมเป็นแฟนเหรอครับ
เนี่ยกระถินไม่ได้ขอเลยอ่ะพูดตามเฮียเฉินทั้งนั้นเลยค่ะจริงๆค่ะคุณนิริน
เออพูดตามเอเจนต์ตอนนั้นเลยอ่ะ โอ้โห คุณจะมาขอเป็นแฟนแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วเมื่อคืนคุณจุ๊บผมด้วยคุณบอกน้าเลยบอกพวกคุณนี่เล่นเลย
เฮียเขาบังคับกระถินจริงๆค่ะคุณนิริน
ไอ้โฟมมายังไฟเดย์
หาแม่งไม่เจอว่ะ
เอากูบอกให้มันกลับบ้านไปไหนหรอ
เออ แม่งเห่อมีดแน่เลย
เออมีดเอาออกไปใช้เลย
เออมีด
เอาออกไปแทงคนแล้วมั้งน่ะ
คุณนี่นะคนเรียบร้อยเลย
ไม่สบายเหรอคะ
เรื่องเรียบร้อยสุด
คุณนิรินเข้าข้างกระถินสักคนหนึ่งได้ไหมคะ
<laughs>
ๆนั่นก็เรียบร้อยเลย
เนาะคุณกฐินไม่สบายหน้าแดงแป๊ดเลย
ฮะ คุณนี่ลิน เข้าข้างกระถินหน่อยนะคะจริงๆค่ะ
โอเคเข้าข้างคุณกฐิน
ถ้ากระถินพูดอะไรนั่นคือความจริงเพราะกระถินโกหกคนไม่เก่งโอเคไหมคะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
โอเค ไหนลองพูดสิอ่ะ
งี้แปลว่าที่ขอเป็นแฟนก็เรื่องจริงใช่ไหมคะ
เรื่อง
อืมไม่ใช่โกหกด้วย
คือแบบว่า
แล้วที่คุณจูบผมจริงไหม แล้วคุณที่คุณบอกรักผมจริงไหม
จริง จริงค่ะแต่ว่าเฮียเฉินเป็นคนให้กระถินทำ
โหคุณ เขินตายเลย เอ้ยแล้วคุณไม่รักผมเหรอคุณไม่รักผมเหรอหรือไง
อ้าวนิ่ง
ยาวไอ้ผักเราไปฟาร์มกันไหม
ไอ้อาร์ต เดี๋ยวโทรศัพท์ให้หน่อยเดี๋ยว
ไปไหนไปไหน
ต้องใช้อันนี้ละ
คุณกฐินมานั่งกันนี้ลินนี่
มันเดินไปดูนะครับเขาเดินไปดูแล้ว
เสียอาการหมดแล้วหน้า
เขาเป็นคนน่าแกล้งครับอย่างเงี้ยแหละ
<laughs> โอ้นี่นี่อยู่ข้างคุณกฐินเอามือลง
<laughs> แล้วคนที่โฟกไม่อยู่ใช่ไหมครับนะ
น่าจะเห็นอะไรบางอย่างแล้วก็ไม่มาแล้ว
อะไรนะคะ
น่าจะรู้
มันกลัวมันรับไม่ได้
โหเขาพูดอยู่เขาบอกผมอยู่ ว่าคนชื่อโฟกชอบเขาเขาสวย
มันมาแล้วมันมาแล้วมั้งใช่ปะใช่บอกว่าใช่ใช่ใช่มาแล้ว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 
นี่แกล้งนี้แกล้งนี้แกล้งนี้
แกล้งนะ
แกล้งไปเออไปเลย
ไอเสื้อสก๊อตสีฟ้า
มึงบอกว่าไหนใครชื่อโฟก
คิดว่าไปบุก homeless กันก็เลยไป
อันนี้ชื่อโฟกเหรอ
ค่ะเออ
เออใครเนี่ย
ฮะ ครับ
ช่างกฐินเหรอ
ครับ
เก็บมีดกับเปล่า
ไม่ได้ได้ป่ะครับ
คุยกับถินนัดยังอ่ะ
แค่ชอบเฉยครับ แต่ว่าผมไม่ได้คุย
แล้วมายุ่งกับถินทำไมอ่ะ แล้วเขาได้คุยด้วยไหม
ผมก็ไม่ได้คุยแล้วครับ แต่เห็นพี่เขามาทักผมก็เลย แค่ตอบโต้เฉยครับ
อ๋อคือเขาทักก่อนคือถินทักก่อนเหรอ
อืม ตอนนั้น
อ่ะตอบไปดี
ใช่ครับ แต่ว่าตอนนั้นผมไปคนไป บอกรักพี่กฐินเขาครับ ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็ผมก็ไม่ได้คุยอะไรกับเขาครับ แล้วเขาก็มาถามว่าสวัสดีครับ แค่น้องโฟกแค่นี้ครับ
แล้วไงต่อเอาไงต่อกับกฐินนะ
ก็ไม่อ่ะ
แล้วรู้ไหมผมเป็นใครผมเป็นใครรู้จักไหม
ไม่รู้ครับ
ผมโทนี่
ครับ
เป็นแฟนเก่ากฐินนะ
ครับ
คุณเราไม่เคยเป็นแฟนกันนะอย่ามั่วเราเป็นแค่เพื่อนสนิทกันนะ
เป็นเพื่อนสนิท ผมไม่อยากให้คุณมายุ่งกับกฐินนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากให้มายุ่งอ่ะ
แล้วมีสิทธิ์อะไรอ่ะ
ก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรเลยแค่ไม่อยากให้มายุ่ง
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ถ้าไม่อยากให้มายุ่งก็ แล้วแต่ตัวเขาดีกว่าครับ เพราะว่า
ถ้าผมจะเอาหนึ่งหนึ่งผมไหมเอาไหมหนึ่งหนึ่งผมไหม
ทำไม่ได้แน่นอน
ใครแพ้เลิกยุ่งเอาไหม
ก็ได้หมดครับ
เอาอะไรอะใช้อะไรอ่ะ
ได้หมดครับ
หมัดไหม
ได้หมดครับ
คือเลิกยุ่งเลยนะคือแบบว่าขาดตีนกันไปเลยวัดรักกันไปเลยดีกว่า ก็แบบว่าหมัดไม่ต้องควักอะไรโชว์หรอกไม่ได้มีอะไร
ครับ
ควักโชว์เพื่อ
กลัวสนับครับ
อ๋อโฆษณาก็ไม่บอก
ใช่เก็บก่อนเก็บก่อน
ก็ไม่พูดละ
โอเค
ดีขึ้นยัง
อันดีขึ้นแล้ว
เนี่ย ยังไงหมัดเปล่า
ครับแพ้เลิกยุ่ง
เลิกยุ่งจริงนะคือเลิกยุ่งเลยนะสมมติถ้าผมจับได้ยุ่งอยู่อะ
ลูกผู้ชายพอครับ
โอเค ดี อ่ะ น่าจะต่อย
เกูหลบให้ก่อน
เด็กมัน เด็กมันเอาลองใจมัน
เอาดิเอาดิเอาดิ
3 2 1เลย
กลัวสู้ยากสู้ยากกูบอกเลยกูบอกเลยแล้วกูบอกเลยมึงไม่ได้สวนกูบอกเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยมันจะล้มเลยไอ้สัตว์ ไอ้
ไอ้แก่ใจมันก็พลาดแล้ว
ใจได้ใจได้ใจได้
ใจได้ใจได้ใจได้ กูรับเขา
ไม่รู้จัก
ขอยาหน่อย นี่เล่นขอยาให้น้องหน่อย
อันนี้ใครวะเนี่ย
นี่เล่นยาให้น้องหน่อย
โอเคค่ะมีคนอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ใครอ่ะ
พี่บ่าวใครอยู่หน้าบ้านคะ
ฮัลโหลใครเนี่ย
วีครับ
แล้วผมกับแฟนผมกับคุณไม่เคยเป็นแฟนกันแหละเป็นเพื่อนสนิทกันแค่นั้นนะ
อะไรนะ
ผมว่าคุณไม่เคยเป็นแฟนกันอยู่แล้วผมพูด
อะไรนะคุณ
ตอนนี้มันไม่มีใต้แล้วมันก็มีอยู่แหละ
โทนี่แกล้งเล่นโทนี่แกล้งเล่น
อีธานหลบหน่อย
น้องอยู่ไหนอะอ๋อ
เนี่ยอยู่นี่
นี่
โอ๊ยเกือบโดนไฟ
ไอ้โฟกมึงเอาอย่างวะ
โทษทีน้องชายพี่แกล้งเล่นเหรอ
ใจมันได้อยู่
สวัสดีครับพี่
ก็ทำไมอะครับไม่รู้จักอะครับ
ไม่รู้จักก็ไม่รู้จักกันนะ
ก็มาดิครับ ก็ได้แพ้ก็เลิกยุ่งปะล่ะครับ
ไม่รู้จักกันน่าจะสนุกกว่านี้ ไม่รู้จักกันน่าจะฮากว่านี้
มีสิทธิ์อะไรมาบอกให้เลิกยุ่งอ่ะ
มีสิทธิ์อะไรอ่ะ
ตกเกียนสักทีมั้ง
สุดยอดสุดยอดกูลองใจมึงเฉยๆโฟก
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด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 
ยังเอาเลยว่ะ
เอ้ยเขาไม่คุยหน้าบ้านอ่ะโทนี่คุยกับกันไปก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ได้ครับ อยากเล่นนะน้องชาย
ครับไม่เป็นไรครับ
มึงเป็นไม่เป็นไรอะไรมึงพูดกับใคร หยอกหยอกหยอก
โอเคโอเค พี่คอ
คอ
โทนี่
ไม่เจอนานเลยนะเพื่อน
คิดถึงว่ะ
นี่กลับมายาวๆเลยปะเนี่ยยาวๆเลยฮะ
ยาวๆเลยโทนี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนอนก่อน
คอพี่คอ
ได้เหรอ
เออ9 ทียูปัด
ไม่รู้จักไม่รู้จักมาก่อนถ้ารู้จัก
9 ที
น่าจะ
ก็รวมทั้งหมดก็20-30 กว่าเพราะพี่เปียกให้มา
ให้รู้จัก
ใช่ไหมแล้วผมก็หมุนได้เหรียญที่เก้า
แต่ผมไม่อยากขู่น้องเยอะไง
ดีแล้วมีอาวุธเล่นอ่ะ
เออดีแล้วผมจะแทงไม่ให้หมดเลยเนี่ยไอหัวเขียวอ่ะบอกได้แค่นี้
เฮ้ยบ้านเหนือเหรอ
ครับ
ให้กตีเหรอ
ใช่
ไอ้ของดี
เอาไปเยอะ
เออ รู้จักพี่ยังน้องชาย
รู้จักแล้วครับ
แล้วเป็นไงบ้างกฐินเป็นไงบ้างดีไหมได้คุยกันไหมหรือไม่ก็ได้คุยกันนิดเดียว
ก็ตอนนั้นผมไม่ได้คุยแต่เห็นพี่เขามาทักผมตอนนั้นผมก็วิ่งหนีตลอดครับ
อ๋อคือเขา เริ่มหลงเสน่ห์เราอ่ะ
ไม่รู้อะ <laughs> เอาตรงๆเลยตั้งแต่วันนั้นอะคือ น้าทั้งนั้น
อ๋อนะบอกให้เราบอกชอบเหรอหรือเราชอบ
ใช่เขารู้ว่าผมชอบพี่กฐินแล้วหลังจากนั้นก็น้าก็วางเกมให้ผมหมดเลย
ก็ดีก็ดีจะลองดู
ครับ
ลองดูน้องชาย ไม่ลองไม่รู้
อ่ะฮะ
สวัสดีครับพี่ไนท์สวัสดีน้องสาวคิดถึงอะ คิดถึงเสมอนะ เรามาแข่งกันเพื่อ ผมบอกแล้วเราไม่ผมไม่ได้อยู่ที่นี่ ผม ไม่อยากให้ใครคาดหวัง
ซื้อตัวมาดูไว้ได้นะ
นี่เหรอคนนี้เหรอ
เออ
โอ้นะผมอยู่กับน้าดีกว่าอย่างงี้
เขาเรียกว่าโฟกสองหมัด
ได้สวนมึงสองหมัด
ที่เหลือของเขาหมดเลย
ใจได้ใจได้ใจน้องใจได้จัดเลยนะเยี่ยม สุดยอดแก๊งเตอร์ปันไข่ไม่เคยพลาด